สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แดดร่มลมตกแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง ควายน้อย ควายน้อยนะคะ นี่แดดร่มลมตกอยู่ในคอกควายนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เห็นควายน้อยบ่คะ นะคะ นี่ควายน้อย ควายเผือก ควายดำ แม่เผือก ลูกเผือก <laughs> ควายน้อยยิ้มพี่น้อง เห็นบ่ ควายยิ้มนะคะ มาบ่ได้ บ่ได้เดี๋ยวหมาไล่กัดนะคะ นี่นะคะ ควายน้อย ควายน้อยนะคะ กระบาลใหญ่เป็นตาแพงค่ะ ตัวผู้สาม ตัวแม่สาม ปีนี้ได้หกตัว ยังบ่ทันได้ออกอยู่สี่แม่ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็กินฟางกันอยู่จังซี่ล่ะค่ะ นี่คือยามมื้อแลงแดดร่มลมตกแม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า นะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า น้อยใหญ่พี่น้อง 22 ตัว จ๊ะเอ จ๊ะเอ ตาแต้ม แก้มจ้ำ คออ่องปาด คอจะมาอ่องมาก อ่องกระดอกกระเดี่ย เบิ่งดู สองอ่อง ขาใหญ่ หางดอก <laughs> โอ้ อันนี้แม่ค่ะ เนี่ย แม่เขานะคะ แม่เขา แม่พันธุ์เด้อพี่น้องนะคะ แม่พันธุ์ เขางามๆ พี่น้อง เขานี่ปานเขาอันควายผู้เด้อเดี๋ยวนี้นะคะ งามทุกตัวค่ะ แม่นางนี่ลูกเขานะคะ ออกแล้วนี่ แม่นางนะคะ อันนั้นแม่ใหญ่ แม่น้อย <laughs> ผู้สาวบ่ค่อยหลายนะคะ ผู้สาวบ่ค่อยได้ ออกตัวใดก็ไล่ปั๊มตัวนั้นล่ะค่ะ นี่ก็คือคอกควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ยามมื้อแลง แดดร่มลมตกค่ะ แดดร่มลมตกกับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศ แม่เผือกควายเผือกพี่น้อง แม่เผือกควายเผือก นะคะ แม่เผือกควายเผือก คลิปนี้สั้นๆ อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดให้แม่ใหญ่หลายๆ เด้อพี่น้อง บ่มีตัดต่อ บ่มีเอฟเฟกต์ค่ะ นะคะ เปิดปุ๊บ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์โหลดนะคะ <laughs> 0857283917 0857283917 เบอร์นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ทุกเวลานะคะ ตลอด 24 บ่ โอ้ย ให้ได้พักได้ผ่อนแด่ ว่าก็ได้ หมดมื้อได้เดี๋ยวนี้ มื้อนี้มาเลี้ยงงัวนะคะ หลังจากเลี้ยงงัวเสร็จอะไรเรียบร้อยก็แล่นไปจัดรายการ ออกมาก็แล่นมาอยู่คอกควายนะคะ เพราะชีวิตคนมักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะปศุสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ นะคะมักเลี้ยงอีหลีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะ นะคะทุกกำลังแรงใจอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะช่วงวิกฤตโรคระบาด อาชีพ ที่เฮาก็ต้องทำล่ะค่ะบ่ทำเฮาก็บ่มีเฮาบ่แม่นมนุษย์เงินเดือนเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทำเกษตรบ่เกษตรมันแล้งมันตายแล้งนะคะแต่งัวควายนี่เฮาตั้งราคาเองเด้ นะคะพอใจขายก็ขายบ่พอใจก็เลี้ยงเนี่ยบ่ได้ซื้อหัวอาหารให้กินหรอกค่ะกินหญ้ากินฟาง นะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ